ต่อเนื่องไปดูธีมส่วยรถบรรทุก
อ่าส่วยรถบรรทุก
มันมีอยู่จริงในประเทศไทย
มีอยู่จริง
และผู้ประกอบการหลายเจ้า
<laughs> ครับ อ่าฮะ
เขาก็ยอมรับว่าจ่ายจริง
อ่า อ้าวมีจริงจ่ายจริง
เนื่องจากขนเกินจริง
ขนเกินจริงใช่ <laughs> ขนเกินจริงเออนะฮะ
มีจริงจ่ายจริง
ครับ อ่า
แล้วก็ขนเกินเนี่ย
นะฮะจริงจริงจริง
จริงๆ
<laughs> ต้องเป็นต้องเสียงสูงนะจริงอะไรประมาณนั้นนะเออ
นะแต่มันก็
ครับ
สองมุมนะฮะไก่กับไข่
อืม อืม
คือ สาเหตุที่ต้องขนเกิน
ครับ
หรือที่ มันบอกว่าบ่งบอกว่าเป็นการขนเกิน
ครับ
เนื่องจาก เงื่อนไข
อืม
กฎหมาย
ครับ
ที่กำหนดเนี่ยเขาบอกว่ามันก็
ครับ
อนุญาตให้ขนเนี่ย
อืม
ได้ต่ำกว่า
อืม
มาตรฐานที่ควรจะเป็น
อืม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 คือเอาง่ายๆคือรถบรรทุกมันอาจจะขนได้มากกว่านั้นแต่กฎหมายมันจะได้สมมติว่ากฎหมาย26ตัน นะแต่ขนจริงๆมัน30นะ
40ก็มี
<laughs> 40ก็มีอะไรประมาณเออเออ
ยิ่งหนักยิ่งแพง
ยิ่งหนักยิ่งแพงนะครับอือหือ
นะครับ นั้นก็เลยมีการหยิบจับเอาประเด็นนี้เนี่ย มาผูกโยง
ครับ
กับความเป็นไปและผลได้ผลเสีย
อือหือ
ของบริษัทที่อยู่ในตลาด
ครับ
ของหุ้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งหลักๆก็คงจะต้องพุ่งเป้าไปที่หุ้นโลจิสติก
อ่า
เมื่อวานได้สนทนากับคุณกรภัทรวรเชษฐ์จากทางกรุงศรีพัฒนสินในรายการแห่งนี้
ครับ
คุณกรภัทรก็บอกว่าเป็นหนึ่งในธีมที่น่าสนใจธีมส่วยเนี่ย
อ่าฮะ
นะฮะจะว่าจะทำให้ margin ของผู้ประกอบการโลจิสติก
อือหือ
รายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะมีโอกาสที่มันจะขยับขยายขึ้นได้
อืม
ในช่วงหลังจากนี้เพราะพอมีการตีแผ่เรื่องส่วยออกมาเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็ทำให้ส่วยมันอาจจะหายไปในช่วงสั้นๆ
อืมช่วงสั้นๆนะช่วงสั้น
บรรดาผู้ประกอบการที่เคยต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้ต่อเดือนต่อคัน
ๆครับ
ต่อเลขทะเบียน
อือหือ
ต่อ 1สติ๊กเกอร์อะไรว่ากันไป
ครับ
นะมันก็จะไม่มีต้นทุนแฝงตรงนั้นเข้ามานะอันนี้ก็เป็นการพูดคุยในมุมของ
อืมครับ
cost เป็น cost structure
อืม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 
โครงสร้างต้นทุน
อ่าอ่าอ่าใช่
ที่มันจะมีการปรับเปลี่ยน
อืม
รูปหน้าค่าตาไปอย่างน้อยก็คือในช่วงสั้น
อืมอืมนะ
อันนี้ต้องให้เครดิตกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะ
อ่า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 ที่ไปล้วงไปแคะเรื่องนี้กลับมานะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปถึงรายละเอียดผมถามหน่อยอันนี้สงสัยส่วนตัว
ครับ
ที่มีติด เศรษฐีเรือนทอง
อือหือ
วัดท่าไม้อะไรพวกนี้เกี่ยวกับส่วยไหมหรือไม่เกี่ยว
ถ้าวัดท่าไม้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
วัดท่าไม้ไม่เกี่ยว
เข้าไปนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นติดเพื่อบ่งบอกว่าคุณต้องเสียค่าจอดรถนะ
อ๋อ
อ่านี่เป็นค่าจอดรถค่าจอดรถค่าจอดรถ
โอเคก็คือใครที่ไปวัดท่าไม้
อ่าฮะ อ่าอ่า
ต้องได้สติกเกอร์นี้กลับมา
ต้องได้สติกเกอร์นี้กลับมานะฮะ
โอเคฉะนั้นสติกเกอร์วัดท่าไม้ไม่เกี่ยว
ครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
และเศรษฐีเรือนทองล่ะ
เอออันนี้ไม่แน่ใจนะเศรษฐีเรือนทองของใครเนาะ
แล้วพวกรถคันนี้สีดำรถคันนี้สีเขียวอะไรเงี้ย
อ่า ถ้ารถคันนี้สีดำสีเขียวอันนี้สติ๊กเกอร์บ่งบอกว่าบางคนเขาถูกโฉลกไง
อ๋อ
อย่างผมเนี่ย อาจจะไปดูดวงหรือบางคนอาจจะเชื่อในแง่ของความเชื่อว่าเอ๊ะเราไม่ถูกโฉลกกับสีแดง
อ่า
แต่ดันไปขับรถไปขับรถสีแดงก็เลยบอกคันนี้สีน้ำเงินนะ
อ่า
หรือสีเหลืองสีเขียวอะไรก็ว่าไปนะครับ
และไอ้แบบไม่เชื่อฟังเมียชีวิตไม่เจริญ
อ่าฮะ อันนี้เป็นมอตโต้สำหรับพวกรถบรรทุก
โอเค
ที่เขาติดท้ายรถบรรทุกใช่ไหมฮะ
<laughs> ขั้นอารมณ์สักหน่อยขั้นอารมณ์สักหน่อย
เออ ขั้นอารมณ์ เออ
ทีนี้ไปดูในแง่ของรายละเอียดนะฮะเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้
ครับ อือฮึครับ อือฮึ
แล้วก็ผู้ประกอบการที่มีโอกาสจะได้รับอานิสงส์จากเรื่องนี้คุณสุภชัยครับ
ครับก็อย่างที่เราพูดคุยกันเมื่อวานนะครับคือเรื่องตรงนี้ครับก็เนื่องจากว่าประเด็นส่วนนี้ก็จะทำให้เงินเนี่ยไหลออกนอกระบบเนี่ยไปส่วนหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ไอ้ตรงนี้เป็นต้นทุนแฝงสำหรับผู้ประกอบการแล้วคุณกรภัทรก็มองว่าหากมีการปราบปรามจริงนะฮะแล้วก็ดูแลเรื่องนี้ก็จะทำให้จำนวนเที่ยวรถเนี่ยมันมากขึ้นเอาง่ายๆคือปัจจุบันเนี่ยถ้านึกภาพออกเราได้เห็นคันเริ่มไปนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าอย่างบางทีเนี่ยสินค้าบางสินค้าเนี่ยคือมันจะไปเที่ยวเดียว แล้วก็หนักเลยแล้วก็ประเด็นก็ไปจ่ายส่วยเอาแล้วก็เพื่อให้ไปรอบเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีการกำหนดหรือว่ากรมการขนส่งกำหนดเอาแบบเป๊ะๆเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้จากเดิมเนี่ยไปเที่ยวเดียวไปได้2เที่ยว
ครับ อือหือ
ในแง่ของโลจิสติกก็จะได้ประโยชน์ที่ว่าจากเดิมก็ขนได้เที่ยวเดียวก็ขนได้2เที่ยวเพราะนั้น freight มันจะเพิ่มขึ้น
ก็คือให้บริการได้มากขึ้นกว่าเดิม
ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะไอ้ส่วนตรงนี้ก็เลยทำให้ตัวของรายได้เนี่ยในตรงนี้ก็น่าจะเป็นผลบวกสำหรับกลุ่มพวกโลจิสติกคือเดิมเนี่ย จ่ายส่วยมันหายไปอันที่ 2คือได้เที่ยวรถที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุณกรภัทรก็มองว่าก็มีหุ้นอยู่2ตัวนะฮะในกลุ่มนี้ที่จะได้ประโยชน์เพราะว่าเป็นการขนส่งภายในประเทศ
อืม ครับ
เยอะๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น SCG JWD Logistics หรือว่า SJWD นะครับและก็อีกหุ้นหนึ่งก็เป็น Sonic Interface นะครับอันนี้ว่าหุ้น Sonic เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าเก็งกำไรสำหรับธีมนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ SJWD เนี่ยให้แนวต้านไว้ระดับที่ 18 บาท 40 สตางค์ถึง 19 บาทแนวรับ 17 บาท 50 ถึง 17 บาท 80 แล้วก็จุดตัดขาดทุนนะครับ 17 บาท 20 สตางค์ด้วยกันส่วนตัวของ Sonic เองนะครับมีแนวต้านอยู่ที่ 2 บาท 10 สตางค์แนวรับ1 บาท 90แล้วก็1บาท96 สตางค์แล้วก็จุดตัดขาดทุนคือ1บาท88 สตางค์อันนี้ในมุมของคุณกรภัทรก็เนี่ยฮะให้ทั้งการเก็งกำไรแล้วก็กรอบในแง่ของการเก็งกำไรไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็อันนี้เป็นธีมย้ำอีกสักครั้งนะธีมส่วย
ครับ ธีมส่วย
อาจจะเหมาะสำหรับการเก็งกำไรในช่วงสั้น
อือฮึ
พอเดี๋ยวกว่า สถานการณ์
ครับ
มันจะสร้างตัวเลขอะไรได้จริงเนี่ยมันก็คงต้องรอให้มันเกิดขึ้นได้จริงก่อน
อือฮึ
นะทั้งเรื่องส่วยที่หายไป
อ่า ครับ
อย่างถาวร
อือฮึ
แล้วก็อาจจะการเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
นะฮะ
ครับ
ว่าถ้าขนได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ถ้าเกินปรับ
อืม อ่า
นะฮะก็คือเอาจริงเอาจังกับการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ อือฮึ
มันก็จะทำให้ พวกผู้ให้บริการด้านโลจิสติกเนี่ย
อือฮึ
สามารถที่จะให้บริการกับลูกค้าได้มากขึ้น
อ่า
แทนที่จะต้องขนไปทีเดียว
ครับ
รวดเดียวหมดนะฮะก็แบ่งเป็น2เป็น3เป็น4เที่ยว
อ่าฮะครับ อืมใช่
ค่าบริการมันก็จะเพิ่มมากขึ้น
อ่านะครับ
นะ ก็อันนี้เป็นเก็งกำไรไปก่อนนะครับแล้วก็กรอบการเก็งกำไรอย่างที่คุณสุภชัยรายงานกันไปเมื่อสักครู่
อือฮึ